เอามือมาตรงนี้ เก่ง
สวัสดีค่ะทุกคน ไปทำงานกันดีกว่า Go go yo.
แกะ
ไปไหนเนี่ย สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะป้าดลมขึ้นมาแรงแท้ วันนี้ก็ออกมาปลูกมันนะคะ แต่ว่าเราก็ออกมาสายแหละ เพราะว่าจัดการธุระที่บ้านนิดนึงนะคะ ก็เพิ่งออกมาปลูก ออกมาแบบบ่าย 3แล้วพี่น้องว่ามีรถถาคนไปหาปะนะ คนน้อยของเราก็มาด้วยนะคะเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ กำลังนั่งเล่นอยู่ ปกติอยู่นี่มันจะมีเถียงนาน้อยใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนะ เห็นไหม เห็นแต่เสา ตอนนี้บ่มีเถียงแล้ว เดี๋ยวถ้าเพิ่นไถแล้วขนมวุ้นก็จะไปย้ายมันต่อเนาะ รีบปลูกรีบเสร็จนะคะ ว้าฝั่งนี้มองเห็นภูเขา
นู่นค่ะ ภูเขาเห็นชัดมาก ถ้าอยู่ฝั่งนี้จะมองเห็นภูเขาทางด้านฝั่งน้ำยืนแล้วก็ฝั่งกันทรลักษ์นะคะทุกคนนู่นอยู่นู่นแต่ว่าลมก็คือแรงมากเลยดิ อุณหภูมิลงนะคะ อากาศหนาว อากาศหนาว วันนี้คาดว่าจะประมาณ ต่ำสุดน่าจะประมาณ 13-14 องศาได้นะคะทุกคน ยิ่งเย็นยิ่งค่ำยิ่งหนาว ไปป้าไปทำงานกันต่อดีกว่า
รอเขาไถรอเขาไถต่อไปนะคะทุกคน ทำงานให้เหงื่อออกแล้วก็จะได้นอนหลับสบายหรือเปล่า ได้นอนหลับสบายหรือเปล่านี่พี่น้อง ปกติเราก็คือเราจะปลูกมัน ก่อนปีใหม่อีก ก่อนปีใหม่แล้วอีก เพราะว่าตอนนี้คนที่เขาปลูกไปเสร็จแล้วต้นมันจนมัน ออกใบออกต้นออกหัวกันแล้วค่ะ แต่ว่าฝั่งหนูก็คือเพิ่งจะได้มาปลูกกันเอง <laughs> หลังจากที่อพยพหนีอันลูกปืนใหญ่ไป โอ้ ครั้งละ10 วันค่ะ รวมแล้วประมาณ20 วันได้ ที่อพยพออกจากบ้านไปก็คือรวมปีนี้คือออกจากบ้านไป20 วัน มากกว่าไปเที่ยวอีกนะคะทุกคน <laughs> มากกว่าไปเที่ยวหลายอยู่ เดี๋ยวอันขนมวุ้นจะไปย้ายมันต่อละเพิ่นกำลังเฮ็ดกัน ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ตะกร้าใส่ลำมันเฮาเนาะ ก็คือกระสอบมันข้างหลัง เราก็จะ ถ้าแบบดินมันไถขึ้นมาใหม่เนาะมันก็จะเสียบง่ายนะคะ เราไปย้ายให้แม่เป็นคนเสียบ Go go ต้องแตงต้องแตงต้อง อย่างก็ดีปิ่นเลย
ตอนนี้เราก็ปลูกมันเสร็จแล้วนะคะ หมายถึงงานนี้นะคะทุกคน แต่ว่าก็ยังเหลืออีก2งาน หรืออาจจะเป็น3งานก็ไม่รู้ ต้องรอดูนะคะ นี่ ผลงาน ของเราไม่ใช่ เดี๋ยวขนมวุ้นก็จะได้กลับบ้านไปก่อนนะคะ ทุกคนไปทำเมนูกับข้าวรอนะ ตอนนี้ที่คิดก็จะทำเป็นหมูสามชั้น ย่าง ต้มยำกุ้ง ไม่รู้ว่าจะน้ำใสหรือว่าน้ำข้นนะ แล้วก็จะเป็นข้าวผัด อีกเมนูหนึ่งโอ้ น่าอร่อย แต่จะอร่อยหรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันกลับแล้วนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูภาพบรรยากาศด้วย เอา คนนั้นคือไอ้เก่ง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ค่ะ ที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย
พ่อวุ้น จะมีอะไรฝากมาให้ แต่มือ
50 สอบเขาปลูกไป5ไร่
ดีๆนะ
6 ไร่เว้ย เอาอีหยัง
เอามือมาตรงนี้
6 ไร่
เย้
ตกใจนึกว่าไปหยิบหนอนมาซะแล้ว โฟกัสไปหยิบไส้เดือนมาค่ะทุกคน น่ากลัวมาก ไปยายไป ไปหยิบแล้วก็ไปเอาให้ยาย อ้าวแบตหมดแล้ว จะได้ถ่ายวิวไหมเนี่ย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย โฟกัสทำอะไรอ่ะ น่ากลัวมาก <laughs>
ไอ้สายป้า
กุ้งเหลือจากปีใหม่ค่ะทุกคน